มาเฮ็ดขี้ดินคูในข่อย
เอาป้านป้านป้าน สอนบางเฮ็ดบ่เป็นได้นี่ ป้านบ่เป็นได้นี่
เอามันกูหลังกะกวาดขึ้น
ก็ขวดขึ้น
เอ้า บ่เข้าล่ะ เนี่ย
ป้านนี่ล่ะสิแล้วอยู่บ่ปานนี้นี่ เอามาเบิ่งข่อยสิเฮ็ด เอ้า ถือให้ข่อยนี่
นี่จะต้นหอยเล็กนี่แล้วก็ที่เป็น
เฮ็ดให้มันคือในที่ว่าปรารถนาก็ดิ
เอาแข่งกันกับเด็ก แข่งกัน
ไม่เอาแล้ว
แข่งกัน เออ สาขึ้นมา
สร้างตีนมันขึ้นก่อน ไปขุดบ่อนใหม่ใส่ เฮ็ดไปมันเป็นหูเป็นหูเป็นตุ่ม ก็ต้องซ้ายให้ข้างกลางมัน
มันเฮ็ดเหียงอันกายเลย
เจ้าคือกัน
อย่าเถียงกันนะครับ อย่าเถียงกัน
พ่อ เฮ็ดเอง
เอาเฮ็ด เฮ็ด ตาเฮ็ด โอ้ย
สิงัดคือคักแท้ติ
จุ่มหนาไว้เฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดอยากให้คนอยาก
เฮ็ด เฮ็ด ปีนี้ได้ข้าวหลายอยู่ดอก บักเตี้ยมันปานกันเลยนะ
ปานสูงจัง
ยกสองนิ้วแน่ หูติ่งเบิ่ง หูติ่ง หูติ่ง ถ้ายูทูบ ยังก็ยูทูบเบอร์ว่ามันว่า ขุดแม่แหละน้องบอก น้องสิแดวได้
แม่คนมีขุดไว้
ซับตีนกันเด้อ ซับตีนกันเด้อ
ตีนกินหำอยู่ก็ยังสั่นหำ
ปีนหนาเบื้องกระเด็กนี่นะ เบื้องเดียวกัน เก่งดีเว้ย เก่งเนาะ คือเก่งเลยวะ เมื่อยบ่
เมื่อยจังได
บ่เมื่อยปานใด
ปานใด แสดงว่าเมื่อยแน่ มาแม่เปลี่ยน อันนั้นจะเอาอีก มา มา นี่ แม่สิกวาดสิใส่นี่
กวาดอีหยัง
กวาดซื่อๆ
เจ้าย้ามาข้างนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวข้างทางนี้ดิ บ่ทันได้ซับจ้ะ
เอ็ด เอ็ด เดี๋ยวจั่งใดพี่อ้ายแล้วบ่จักเนาะ เดี๋ยวเนาะ เพราะว่าเออเด็กก็บ่มาปานกันแท้หน้าเนาะ
เรียกผู้ชนะก่อน
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวมายืมที่จกจะเปล่านะ ไปยืมเก้าหำ สักหำ
เมื่อยบ่ บ๊ายบายแน่